สวัสดีครับผมภุชงค์โยธาพิทักษ์สายตรวจภาษารับหน้าที่พาคุณผู้ชมไปสำรวจการใช้ภาษาไทยของคนไทยในปัจจุบันครับ คุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่ที่ท่าน้ำนนทบุรีนะครับที่นี่เองในแต่ละวันมีผู้คนมาใช้บริการกันอย่างมากมายครับจึงต้องมีการก่อสร้างอย่างแข็งแรงและได้มาตรฐานครับเมื่อพูดถึงคำว่ามาตรฐานพบว่ายังมีอีกหลายๆคนเขียนคำนี้ผิดกันอยู่มากนะครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าคนทั่วๆไปเขาเขียนคำว่ามาตรฐานกันยังไงครับ
มอม้าสระอาตอเต่ารอเรือทอสันฐานสระอานอหนู มั่นใจครับ
มอม้าสระอาตอเต่ารอเรือทอสันฐานสระอานอหนูมั่นใจ
มอม้าสระอาตอเต่ารอเรือทอสันฐานสระอานอหนู
มออามา ตออาตา ถออานอฐานมาตรฐาน
มอม้าสระอาตอเต่ารอเรือถอสันฐานสระอานอหนูค่ะมอม้าสระอาตอเต่ารอเรือสระอาถอสันฐานสระอานอหนู
มอม้าสระอาตอเต่ารอเรือถอฐานสระอานอหนูมั่นใจครับ
มอม้าสระอาตอเต่ารอเรือถอสันฐานสระอานอหนู
มอม้าสระอาตอเต่า รอเรือสระอาทอสันฐานสระอานอหนูครับ
คำว่ามาตรฐานที่ถูกต้องเขียนอย่างนี้ครับ มอม้าสระอาตอเต่ารอเรือถอสันฐานสระอา นอหนูครับรู้กันอย่างนี้แล้วอย่าลืมนะครับใช้กันให้ถูกเขียนกันให้ถูกต้องด้วยครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษาไทยส่งมาได้ที่แฟนเพจของรายการเรานะครับวันนี้สายตรวจภาษาหมดเวลาแล้วครับพบกันได้ใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ